อ๋อโอเค
ตอนนี้ครับเรากำลังจะเริ่มการเดินทางไป TGS นี่สอง people ที่ไม่ได้คอสเพลย์แล้วก็มีน้องน็อตที่ปีก่อนเขาเป็นสไปเดอร์แมนปีนี้เขาเป็นไคโลเรนแล้วก็เขาเป็นคาเมนไรเดอร์สเกลนะครับเป็นเวอร์ชันมนุษย์เป็นป๋าเป็น half boy แล้วก็เราก็จะ เดินทางไป TGS 2022
อ๋อโอเค แคปเอา สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
คนน่ากลัวน่ากลัวจะจัด โอเคนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆที่เห็นหายไปก็คือ เพื่อนๆไปงานหนังสือกันต่อแล้วว่าผม ไม่ไปก็ขอแบบ มาจบคลิปไว้เท่านี้ นะครับนะก็ผมแบบปลื้มปิ่มมากเลยคือให้พี่จอร์จถือกล้องของผมนะ แล้วจะอยู่ในคลิปนี้คลิปเมื่อต้นคลิปเหรอผมรู้สึกแบบสุดยอดมากนะถ้าเกิดแบบ ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วผมครับบ๊ายบายครับ